กดที่เสียงหรือกดกดที่ตัวเขาหนูจะดูตัวไหน
มีเสียง
ตัวนี้มีเสียง
เฮลิคอปเตอร์ รถยก
มีเสียง
รถรถยก
มีเสียง
ไม่หนูกดสิหนูกดไปแป๊บนึง
เฮลิคอปเตอร์
ให้เขาได้นี่ก่อน ไหนรถไฟอยู่ไหนเรากดรถไฟให้แม่ดูซิรถไฟอยู่ไหนครับ
รถไฟ
ฟังมีเสียงปิดหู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 สิปิดหูสิแล้วอะไรอีก รถพยาบาล
รถตำรวจ รถดับเพลิง
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์นะ
เฮลิคอปเตอร์
ชอบใหญ่ชอบใหญ่กี่วันเนาะ
รถบรรทุกน้ำมัน
ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
รถไฟ ลาก่อน
เอาลาก่อนทำไม